ทางจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ได้มีการจัดการแข่งขันเกมกีฬาเพื่อการศึกษา EduPloy Crossword Game A-Math คำคมและ Sudoku Challenge ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ชิงถ้วยรางวัลผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ท่านเปิดการแข่งขัน EduPloy Crossword Game A-Math คำคมและ Sudoku Challenge ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงถ้วยรางวัลผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ โดยนักกีฬาเห็นไหมคะนี่แหละค่ะ น้องหมวกแดงน้องกิฟฟ้าโบฟ้านี่คือนักกีฬานะคะ
ค่ะ
นี่เลยมาร่วมแข่งขันกันนะคะ ซึ่งเป็นนักกีฬาตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย แล้วก็ประชาชนทั่วไปค่ะ ที่มาเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ โดยเกมกีฬาก็จะมี crossword ค่ะ อันนี้เป็น crossword นะคะ เป็นต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษนี่นะคะ แล้วก็มี A-Math ค่ะ เกมต่อเลขคำนวณคณิตศาสตร์คำคม เกมต่ออักษรภาษาไทย แล้วก็ซูโดกุเกมถอดรหัสปริศนาตัวเลขนะคะ โดยการแข่งขันครั้งนี้ก็จะมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนการศึกษาเชิงสร้างสรรค์ในประเทศไทย เพราะว่าการศึกษาที่ได้ผลคือการเรียนรู้ด้วยความสนุกสนานค่ะ ซึ่งการแข่งขันเกมกีฬาเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ของเยาวชน แล้วก็ยังให้ประโยชน์ทางด้านการกีฬาที่ให้ความสนุกสนาน ตื่นเต้น แล้วก็ท้าทายค่ะนับเป็นที่น่ายินดีนะคะ ที่เกมกีฬาเหล่านี้กำลังได้รับความนิยมแล้วก็ขยายตัวเป็นอย่างมากเลย ซึ่งถือว่าเป็นงานสร้างสรรค์ที่มีประโยชน์ต่อสังคมไทย โดยเฉพาะด้านการกีฬาและการศึกษาค่ะ จนทำให้นะคะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากหลากหลายหน่วยงานอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งโรงเรียนต่างๆค่ะ ที่ได้มีการนำไปเป็นสื่อการเรียนการสอนอย่างได้ผลด้วยนะคะและนอกจากนี้ก็ยังส่งผลดีในด้านการกีฬาที่จะช่วยยกมาตรฐานของนักกีฬาไทยให้ทัดเทียมแข่งขันได้ในระดับโลกอีกด้วยค่ะ